ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเซลล์น้องก๊อฟจากโตโยต้าเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะมารีวิวการปล่อยรถนะครับเจ้า Toyota Revo 2.4 Entry Z Edition สีเทาดำคันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเจ้า Revo 2.4 Entry Z Edition 4 ประตูสีเทาดำคันนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับทำอาชีพเป็นข้าราชการครูนะครับ เคยมีประวัติเรื่องการผ่อนรถยนต์ของกรุงศรีล่าช้าเกิน 3 เดือนนะครับ และได้ปิดบัญชีมาแล้วนะครับ เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับผม แล้วก็ได้มาออกรถกับทางเรานะครับ โดยทางเรานะครับก็ได้เสนอเงื่อนไขผ่อนสบายดีเข้าไปนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจนะครับ โดยคุณลูกค้ายืนยันที่จะใช้เงินออกรถเป็นจำนวนเงิน 200,000 บาทนะครับผม เราก็เลยทำดาวไปที่ 30% นะครับผม ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับ 59 งวดนะครับผม ก็ใช้เวลาเซ็นทั้งหมดนะครับ 4 วันนะครับ ผลก็ออกอนุมัติมานะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจออกรถยนต์โตโยต้านะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะครับ ไม่ว่าจะติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตอะไรต่างๆนะครับ หรือเคยมีประวัติการผ่อนล่าช้านะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ เรายินดีให้คำแนะนำนะครับผมสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 061-646-5990 เซลล์กอล์ฟโตโยต้าเป็นหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ